สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับมะทัตตี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะฮะวันนี้อยู่ที่บริษัททัตตี้นะฮะเสรีไทยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ก็ วันนี้นะครับจะพามาชมรถ นะครับ ในส่วนตัวรถ เอส ยู วี นะครับ เป็นตัวปีใหม่ด้วยนะครับ เป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ ราคาป้ายแดงเนี่ยก็อยู่ประมาณ ล้านกว่าบาทนะครับนะวันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ ก็คือด้านหน้าผมนี่เลยเจ้าตัว Honda HR-V นะฮะ ได้เป็นตัวโฉมล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่วิ่งเพียง หมื่น กว่าโลนะครับ อ่าแล้วก็ได้เป็นตัว ตัวพิเศษด้วยนะครับ เป็นตัวชุดแต่ง อาร์ เอส ตัวเครื่องเบนซินนะครับ อ่า หนึ่งร้อยห้า แรงม้านะครับนะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะครับ หรือว่ารอป้ายแดงนะยังไม่มีรถนะตอนนี้ที่บริษัททัตตี้ของเรานะครับมีเข้ามาแล้วหนึ่งคันนะฮะได้เป็นสีดำด้วยนะครับ อ่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก่อนที่ไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว HR-V คันนี้รบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมหน่อยนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่หมาดๆเลยนะวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสิบเอ็ด สองห้าหกห้านะครับ เอาไปดูเลยนะฮะคันนี้ก็ให้มันเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับเป็นไฟหน้าแบบใหม่เลยมีไฟ Daytime Running ไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับอยู่โคมไฟเดียวกันเลยนะครับ สวยๆนะครับแล้วก็กระจังหน้าคือเป็นแบบพิเศษเลยนะฮะกระจังหน้าจะเป็นสี โครเมียมนะฮะเป็นสีเหลี่ยมๆนะครับ แบบนี้สวยๆมีโลโก้ Honda ตรงกลางมีโลโก้ อาร์ เอส นะครับแล้วก็ได้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับป้ายทะเบียนสองขอไข่ยอหญิงยอหญิงเก้าหกหกกรุงเทพมหานครนะครับ อ่าเป็นรถมือเดียวรถสวน Honda ด้วยนะครับแล้วก็ การันตีได้เลยว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแล้วก็warranty ศูนย์ยังเหลือแน่นอนนะครับอ่าในส่วนตัวสเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยคือออกแบบดีไซน์สวยๆเลยนะนี่นะฮะสวยๆเลยนะครับ ตัวรถ บางๆเลยคมสันต่างๆนะครับ เอาครับเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวล้อยางนะครับล้อยางคันนี้นะครับจะเป็นยางนะครับ Bridgestone นะครับซีรีส์ยางสองสองห้าห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด เป็นล้อแม็กสเปคเดิมจากโรงงานนะขอบสิบแปดสีเทาเงาแบบนี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กห้ารูแล้วก็ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับตัวรถเดิมๆนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างเลยเพิ่งเข้ามากระจกพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับกุญแจ smart keyless นะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นกระจกเดิมจากโรงงานเลยนะครับหลังคาแก้วด้วยนะฮะมี นะครับตัวนี้เป็นหลังคาแก้วนะครับคันนี้สวยๆเลยนะครับด้านหลัง ไฟท้ายจะออก ถ้ามองเผินๆนะคล้ายๆตัว อ่า Land Rover Evoque นะ ออกจะแบบทรงเหลี่ยมๆ แล้วก็ไฟท้ายของเขาเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ เป็นสีรมควันแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรถ เอช อี วี นะครับ เป็นไฟฟ้าด้วยนะฮะ ด้านหลังมีโลโก้ เอช อาร์ วี ติดนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุด มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย นะ แล้วก็ในส่วนตัวด้านหลังนี่คือจะเป็นไฟเลยนะครับ ไฟเบรกก็จะเป็นแบบนี้เลย อ่า แล้วก็จะมีสีฟ้าๆนะครับ นะ ข้างหลัง กระจกนะ ด้านหลังเป็นไล่ฝ้าแล้ว สามารถสัญญาณเป็นแบบครีบฉลาม มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ อ่า แล้วก็ประตูด้านท้ายเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับ แบบนี้เลย อ่า นะครับผม รายละเอียดคือ ด้านหลังเนี่ยบอกได้เลยว่ากว้างเลยนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวตะเข็บเบนอาร์ต่างๆเดิมๆนะ น็อตไม่มีขยับเลย นะครับ นี่สวยๆ แล้วก็ก็เก็บสัมภาระมีถาดมาให้นะครับ นะ ยางอะไร อะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ คันนี้สวยมากนะ ภายในจะเป็นสีดำ แบบนี้เลย มีในส่วนของที่กั้นนะครับ ที่กั้นตรงนี้มาให้ด้วย อ่ากระจกก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ ตัวนี้จะมี kick sensor มาให้ด้วยนะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูภายในในส่วนของเจ้าตัว เอช อาร์ วี คันนี้จะเป็นยังไงนะครับ ที่เปิดประตูด้านหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ แผงประตูจะได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะ กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ เบาะ คือเบาะชุดนี้ดีไซน์ออกมาได้สวยนะ เป็นเบาะสีดำเดินได้ได้แดงนะครับ นี่สครับเพจนะ สติกยังไม่แกะเลย นะ แล้วก็ ด้านหลังมีช่องแอร์มาให้นะครับ มีในส่วนตัว ยู เอส บี นะครับ รองรับเสียบชาร์จได้สองช่องเลยนะครับนะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบ นี่นะครับ สามารถถอดออกได้ นี่นะครับ นี่ตรงนี้สามารถแบบถอดออกลงมาได้เลยนะครับ เป็นหลังคาแก้วนะฮะลูกค้า อ่า สวยๆเลย ทางด้านหน้าและด้านหลังนะ ตัวนี้สามารถถอดเก็บได้นะ นี่เลย แล้วก็ ด้านในนะครับ นี่ด้านหน้า สวยนะ คันนี้สวยมากนะครับ นะ หลังคาแก้วยังไม่มี นะครับ หลังคาแก้วนะ ตัวนี้ยังไม่ใช่เป็นสลูปนะครับ สวยเลยนะ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ ที่เบอร์ผม ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะ ก็เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของตัวเพจ นะ ตัวนี้ก็จะระบุในส่วนตัวเลขคัสซีนะครับ อ่า นี่เบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ปรับ แอร์นะครับ โอ้ก็ถือว่าสวยนะฮะเขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบใหม่นะ ตัวนี้นะครับรายละเอียดตัวเดิมๆอ่าเครื่องเสียงจะเป็นเครื่องเสียงแบบจอแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นจอ Android แล้วมีรองรับทั้งหมดเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับ จอขนาด แปด นิ้ว แล้วก็แอร์จะเป็นแบบออโต้นะครับ อ่านี่แล้วก็ด้านหน้านะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ชาร์จแบตนะ ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี ตัวนี้จะเป็นชาร์จแบตเขาจะแยกให้มาเลยนะครับนะแล้วก็มี wireless charger มาด้วยนะอยู่ตรงหน้า นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ ในส่วนตัวเบรกจะเป็นเบรกเบรกโฮแล้ว แล้วก็มีส่วนตัว traction control ที่เป็นตัวขึ้นลงทางลาดชันนะครับ ปรับโหมดได้ด้วยนะครับ อ่าโหมดสปอร์ตนะครับ โหมด normal แล้วก็โหมด eco นะครับ เป็น สาม โหมดนะครับ อ่าแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ มี paddle shift มาให้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับพวงมาลัย Airbag เจ็ด ใบนะครับ สวยใหม่นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ สวยๆ สวยนะ คันนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถนะครับ เอส ยู วี นะฮะ แนะนำเลยกับเจ้าตัว เอช อาร์ วี นะครับ ตัวนี้ E ตัว อี เอช วี นะครับ เอ๊ะ เอช อี วี นะครับผม นี่เลย ราคายังไม่มานะครับ เดี๋ยวผมแจ้งให้ลูกค้าอีกทีนะ ตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ นี่เขาจะมีส่วนตัวเปิดด้านหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวเซ็นเซอร์นะครับ มาให้รอบคันนะฮะ มีตัวขึ้นลง เอยตัว กันลื่นไถลนะครับ อ่า อ่ามาดูห้องเครื่องกัน นี่นะครับ ในส่วนตัวห้องเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่องพันห้านะครับ เป็นตัวเครื่องเครื่องพันห้านะตัวนี้ นี่นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องแบบใหม่แล้วของ Honda นะครับ นะ ตัวนี้จะเป็นตัว อ่านะครับ เครื่องใหม่ๆเลยนะครับน็อตไม่มีขยับเลยนะ เดิมๆจากโรงงานแน่นอนการันตีเลยว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ อันนี้สามารถตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะครับ รายละเอียดห้องเครื่องสวยมากนะ สวยมากเลย นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ก็สามารถติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลย อันนี้คือสภาพยังไม่ได้แบบล้างขัดสีให้นะครับ พามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนใครเลย เดี๋ยวล้างขัดสีเคลือบแก้วอะไรเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอฝากด้วยกับเจ้าตัว Honda เอช อาร์ วี นะครับ ตัว อี เอช เอช อี วี คันนี้นะครับ ก็แต่วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลย ราคายังไม่มานะฮะรถเพิ่งเข้ามา ก็ขอฝากด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ กด subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมะทัตตี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ